ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่สามสิบแปด ตอนบุรุษป่าเถื่อนและหญิงม่ายไร้ยางอาย เว่ยฮองเฮาปรายพระเนตรมองบุรุษที่นอนอยู่บนพื้นสองแขนถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่เหล็กเนื้อตัวมีรอยปริแตกจากการถูกเฆี่ยนตีทำได้เพียงคุดคู้ร่างอยู่บนพื้นหินที่เย็นเยียบเจ้าถูกทรมานมาสามวันแต่กลับไม่ยอมปริปากเอ่ยสิ่งใดข้านับถือน้ำใจของเจ้ายิ่งนัก น้ำเสียงของนางยังคงกระจ่างใส ทว่าแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายที่ชวนให้ผู้คนหวาดหวั่นบุรุษผู้นั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองดวงตาหม่นมัวของเขาเบิกกว้างจ้องหน้านางอย่างหวาดผวาไม่ใช่เพราะสตรีผู้นี้หรือที่ทำให้เขาอยู่ไม่สู้ตายท่องอยู่ในยุทธภพนานนับสิบปีไม่เคยเจอสตรีเช่นนี้นางลงมือรักษาบาดแผลศัตรูด้วยตัวเอง ยื้อชีวิตพวกเขาที่ใกล้จะข้ามสะพานแม่น้ำลืมเลือนลากกลับมายังโลกมนุษย์อย่างเลือดเย็นแม้แต่ยาพิษขั้นร้ายแรงที่แอบพกไว้ก็ยังไม่มีปัญญาจะใช้ หากใครมือไวควักออกมากรอกปากนางก็จัดการลากวิญญาณคนผู้นั้นกลับมาด้วยยาแก้พิษครอบจักรวาลเม็ดนั้นพวกเขาพกพิษคนละชนิดเหตุเพราะรู้ว่าเว่ยฮองเฮาเป็นศิษย์เอกหมอเทวดาทว่าไม่ว่าจะเป็นพิษร้ายแรงเพียงใด นางก็ถอนได้หมดก่อนจะส่งนักฆ่าทุกคนในสภาพร่างกายสมบูรณ์พร้อมรับความทรมานมายังห้องขังแห่งนี้ แปลกใจหรือที่เป็นข้านักโทษเดนตายผวาเฮือกพยายามใช้แรงกายทั้งหมด กระถดตัวถอยจากร่างบางด้วยท่าทางหวาดผวาเห็นแก่ที่เจ้าได้รับความทรมานมากกว่าใครเพื่อนข้าจะให้โอกาสพิเศษจงตอบมาว่าผู้ใดมอบยาพิษสลายกระดูกให้เจ้านางเพียงขยับเข้าไปเล็กน้อยแต่คนที่นอนอยู่กลับสัมผัสได้ถึงการคุกคามที่น่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าผู้คุมที่เคยทรมานเขาร่างกายเริ่มสั่นเทาอย่างห้ามไม่อยู่ ได้ในเมื่ออีกฝ่ายยังเอาแต่ก้มหน้างุดนางจึงเอื้อนเอ่ยอย่างแช่มช้าแววหวานในเมื่อเจ้าไม่พูดข้าก็จะค้นหาด้วยตัวเองแต่อยากจะเตือนเจ้าสักหน่อยแม้จะเป็นพิษชนิดเดียวกันแต่คนปรุงต่างกัน ผลก็ย่อมแตกต่างข้าคงต้องศึกษา จากการทดลองกับร่างคนคนเดียว เริ่มที่เจ้าก่อนแล้วกัน ยามได้ยินดังนั้นดวงตาของคนที่นอนอยู่ยิ่งเบิกกว้างจนแทบถลน เขารู้ดีว่าหากได้รับพิษนี้เข้าไป กระดูกจะค่อยๆถูกกัดกร่อน จนสุดท้าย ร่างกายเหลือเพียงกองเนื้อเละๆกองหนึ่ง แต่กว่าจะถึงเวลานั้น เขาจะทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น เอาเถิด ข้าไม่ชอบบังคับใจผู้ใด จะให้เจ้าตัดสินใจ สามวัน ระหว่างนี้จะไม่มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้น เจ้าจะได้กินอิ่ม นอนหลับ เตรียมร่างกายให้พร้อม รับการทดสอบพิษที่ข้าปรุงขึ้นมากับมือ เทียบเคียงกับพิษในอาวุธลับของพวกเจ้า เรามาดูกันว่าของผู้ใดจะเข้มข้นกว่ากัน เอ่ยจบ นางก็สะบัดชายเสื้อเดินกลับ พร้อมกับพระสวามีก้าวเข้ามาประคอง พูดแล้ว ข้าพูดแล้ว ข้าจะบอกทุกอย่างแก่ท่าน เสียงโหยหวนดังก้อง สะท้อนในห้องขังเล็กๆ ฟังดูน่าสยดสยอง ยิ่งเห็นท่าทางลนลานของนักโทษ เหล่าทหารองครักษ์ได้แต่สูดลมหายใจ เริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดฮ่องเต้ของพวกเขาจึงมักจะโอนอ่อนผ่อนตาม ฮองเฮา องครักษ์กวงมาพอดี ข้ามีอะไรให้ท่านเล่น สนใจหรือไม่ ดวงหน้างามแฝงไว้ด้วยรอยยิ้ม ยิ้มที่ทำคนมอง หวาดผวา ทว่ากวงสิ้นหลิง กลับพยักหน้ารับด้วยท่วงท่าเคร่งขรึม ดวงตาฉายแววเหี้ยมโหด เช่นนั้นก็ปล่อยให้เขาจัดการไปเถิด ในนี้อากาศอับชื้น อยู่นานไป เจ้าจะไม่สบาย ยงจื้อเอ่ยจบ ก็รวบร่างบางเข้าสู่อ้อมกอด โอบประคองพากลับขึ้นด้านบน ท่ามกลางเสียงร้องโหยหวน ที่ดังมาจากเบื้องล่าง กลับออกมาจากเรือนจำ ฮองเฮาก็ทรงเร่งรุดไปยังเรือนคนสนิททันที เมื่อเห็นใบหน้าที่เคยขาวซีด มีเลือดฝาด ชีพจรของคนป่วย เต้นสม่ำเสมอ แววตาที่เคยเครียดขึงของนาง ค่อยทอแสงอ่อนลง เอื้อมมือไปเหน็บชายผ้าห่มเข้ากับเตียง เจียเจีย ท่านห่วงใยข้ามาตลอด ถึงคราที่ข้าจะเป็นฝ่ายดูแลท่านบ้าง นางเอ่ยกระซิบกับคนที่อยู่ในห้วงนิทรา ก่อนจะเดินไปเติมถ่านในเตาอุ่นด้วยตัวเอง รั้งอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวที่แสนดี เกือบหนึ่งก้านธูป รอจนกระทั่งร่างสูงขององครักษ์หนุ่ม ก้าวเข้ามา ร่างกายของเขาสะอาดสะอ้าน ไร้กลิ่นคาวเลือด และกลิ่นอับชื้นจากห้องขัง คาดว่าคงจะชำระกาย ก่อนเข้ามาเฝ้าคนของนาง บุรุษท่าทางแข็งกระด้างผู้นี้ กลับละเอียดอ่อน รอบคอบถึงเพียงนี้ เห็นทีนางคงต้องยอมใจอ่อน ยกพี่สาวให้เขาดูแลอย่างวางใจ เพ่ยจวินส่งข่าวมา น้ำเสียงทุ้มเอ่ยขึ้นทันทีที่เห็นร่างบางกลับเข้ามาในห้อง ว่าอย่างไรเพคะ นางเอ่ยถามยามรินน้ำชาให้เขาบุรุษผู้อยู่เหนือใต้หล้า เพียงรับมาวางไว้ไม่ได้ดื่ม แต่กลับดึงมือเล็กของนางเข้ามาทั้งสองข้าง ไปเป่าอย่างเอาใจ ไอร้อนแผ่ปกคลุม จนความอุ่นค่อยๆลามจากอุ้งมือไปถึงหัวใจ เขาจะไปเจียงหนาน ดูเรื่องทุจริต สัมปทานขนเกลือ เหตุใดต้องลงไปด้วยตัวเองเพคะ นั่นสินะ เราก็ยังสงสัยในจุดนี้ แล้วเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะปล่อยให้เขาไป เรื่องนักฆ่าที่ลอบทำร้ายเขา ยังสืบไม่กระจ่าง ในจะเรื่องลอบปลงพระชน ครานี้หากปล่อยเขาลงไปตอนนี้ จะต้องมีอันตรายนะเพคะ แต่เจ้าก็ยังจะให้เขาไป เพคะ อีกฝ่ายรีบพยักหน้า อ่า เพยจวิน ยงจื้อได้แต่ส่ายหน้าไว้อาลัย ให้แก่น้องร่วมสาบาน ที่ถูกภรรยาของเขาใช้เป็นเหยื่อล่อโจร ดวงดารากระจ่างเต็มท้องฟ้า ระยิบระยับ เสียงใบไม้เสียดสี คลอเคล้าลมโชยอ่อน ที่พาเอากลิ่นหอมของกุ้ยฮวา ลอยมาตามสายลม จันทรากระจ่าง ไร้หมู่เมฆบดบัง ทำให้แสงเรืองรองส่องลงมา ยังกระท่อมร้าง ที่ตั้งโดดเดี่ยวกลางหุบเขา สะท้อนสองเงา ร่างหนึ่งนั่ง ร่างหนึ่งยืน ไปเพ่ยฟางนั่งอยู่ตรงชานเรือน ตรงหน้ามีพินสูงค่าตัวหนึ่ง ตั้งอยู่กับโรงผ้าไหมสีฟ้าอ่อน แผ่คลุมจนมองคล้าย สายน้ำเย็น นิ้วเรียวทั้งสิบบรรจงวางนิ่งอยู่บนสายพิน อีเหิงเย่ เพียงยืนพิงขอบหน้าต่าง จ้องมองแผ่นหลังของนางหาใช่ดวงจันทร์ ทว่าจิตใจของคนถูกจดจ้อง กลับล่องลอยออกไปยังที่ไกลแสนไกล จวบจนเวลาล่วงไปนาน มือที่วางอยู่จึงเริ่มขยับ เกิดเป็นเสียงแผ่วเบา สนอหู ท่วงทำนองหวานเศร้าสร้อย ราวกับกำลังถ่ายทอด ความคิดถึงคนึงหา ทั้งอ้างว้าง และโดดเดี่ยว กระทบลงกลางใจคนฟัง จนสะท้านไหว กระทั่งคนที่ไม่เคยเห็นผู้ใดอยู่ในสายตา ไม่เคยมีรัก ไม่เคยพลัดพราก ยังรับรู้ได้ถึงความอาดูร ในท่วงทำนอง สองมือของเขากอดอก เอนศีรษะกับขอบหน้าต่าง หลับตา ซึมซาบท่วงทำนองแสนหวาน ที่บาดลึกอยู่ในความรู้สึก จวบจนกระทั่ง สิ้นเสียงสุดท้ายจึงค่อยๆ เปิดเปลือกตาขึ้นอีกครั้ง ในตาสีนิล ที่เคยไร้ระลอกคลื่น กระเพื่อมไหว เพียงชั่วเวลาสั้นๆ ก่อนจะเลือนหายไป เขาถอนหายใจ แววตาที่จ้อง เบื้องหลังของนางอยู่ เจือแววสงสารระคนเห็นใจ แล้วหันหลังกลับเข้าไปในเรือน ร่างเล็ก ยังนั่งอยู่ที่เดิมภายใต้แสงจันทร์ขับผิวของนางให้ผ่องกระจ่างนวลละออราวกับเทพธิดานางฟ้าจากสวงสวรรค์ลงมาโปรดหมู่มวลมนุษย์ ไม่สบายขึ้นจะลำบากข้าอีกเขาเอ่ยเสียงเรียบยามวางเสื้อคลุมตัวใหญ่บนร่างบางอย่างเสียไม่ได้ ไป๋เพ่ยฟางเพียงยกยิ้มมุมปาก ดวงตาวาดโค้งขอบคุณเจ้าค่ะเขาแค่นเสียง ขยับลงนั่งเคียงข้างต่างคนต่างเงียบงันภายใต้แสงจันทร์และสายลม เจ้าคิดถึงเขาหรือสุดท้ายก็เป็นเขาที่เอ่ยถามคนที่ยามปกติไม่เคยสนใจสิ่งใดในใต้หล้ากลับมาพ่ายแพ้ให้เสียงพิณที่สะเทือนอารมณ์ของนางท่วงทำนองซึ่งถ่ายทอดความรู้สึกทวินหาใครคนหนึ่งนางยังคงนิ่งเงียบใบหน้านวลก้มต่ำดวงตาหลุดมองพิณล้ำค่าในมือก่อนจะขยับนิ้วเรียวสวยกรีดลงไปบนสายเสียงติ้งติ้งดังแทรกเข้ามาในความเงียบอีเหิงเย่เบนสายตาจากจันทราอาการนั่งนิ่งๆอย่างเงียบงันนั้นคล้ายทั้งรอคอยคำตอบทั้งคล้ายไม่ได้ใส่ใจจนสุดท้ายศีรษะเล็กของนางก็ผงกลงพร้อมกับเสียงขานรับเบาๆอืมอีเหิงเย่กำลังจะเอ่ยถามต่อว่าหากคิดถึงหากทวินหาใหญ่จึงไม่ตามเสด็จกลับเมืองหลวงแต่แล้วก็ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากเขาไม่มีนิสัยชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเหตุใดต้องเซ้าซี้ถามนางด้วยคิ้วเรียวขมวดมุ่นไป๋เพ่ยฟางเงยหน้าทอดสายตาไปในความมืดเสียงใบไม้เสียดสีผสมกับเสียงแมลงในป่าดูจะชัดเจนขึ้นยามสติของนางกลับคืนลมหนาวหอบใหญ่พัดผ่านนางกระชับเสื้อคลุมตัวใหญ่สีขาวของเขาเพิ่งได้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆโชยมาไม่คาดว่าเสื้อคลุมของบุรุษผู้เย็นชาผู้นี้จะอบอุ่นถึงเพียงนี้ดูเหมือนวันนี้เขาจะแปลกไปราวกับกินของผิดสำแดงจู่ๆก็เอ่ยปากถามเรื่องของนางอาจเป็นเพราะความคิดถึงของนางถ่ายทอดลงไปในบทเพลงอารมณ์ความอ่อนไหวล้นเอ่อจนถ่ายทอดไปถึงคนที่ไม่เคยมีอารมณ์สุนทรีวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของเขานางจึงรู้สึกหม่นเศร้ากว่าเคยเจ็ดปีแล้วที่บุรุษอันเป็นที่รักของนางจากไปในสนามรบจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีของทหารกล้าแต่กลับทิ้งนางไว้กับความโดดเดี่ยวอ้างว้างปีนั้นเขาสัญญาว่าจะกลับมามั่นหมายนางสุดท้ายเรื่องราวทุกอย่างก็เป็นได้เพียงความฝันแม้แต่ร่างของเขา นางก็ไม่ได้เห็น ไม่มีสิทธิ์ได้เอ่ยลาเป็นครั้งสุดท้าย ทุกครั้งที่เฝ้ามองดวงจันทร์ นางจะหวนคิดถึงวันที่เขาลอบเข้ามาในจวนเอ่ยปาก ฝากรักใต้แสงจันทรา และให้คำมั่นสัญญา ว่าจะแต่งนางเป็นฮูหยินเพียงหนึ่งเดียว ชั่วชีวิตจะไม่รับอนุภรรยาเข้าจวน ยามเมื่อเขาจากไปตลอดกาล นางจึงไม่คิดจะมีใครใหม่ ยังคงตั้งมั่นรักษาคำสัญญา ไม่เสื่อมคลาย แม้รู้ดีว่าการทำเช่นนี้ จะยิ่งทำให้พี่ชายเป็นห่วง แต่ห่วงแล้วอย่างไร ในเมื่อนางไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยว ดวงใจที่จะมอบให้ชายอื่น จึงถือโอกาสใช้สิทธิ์ขอคำสัญญาจากบุรุษ ผู้อยู่เหนือใต้หล้า ที่รักนางดั่งน้องสาวร่วมอุทร ใช้ความห่วงใยที่อีกฝ่ายมอบให้ ร้องขอตำแหน่งสนม หนึ่งในสตรี นับพันคนของเขา เพราะเป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วไหนเลยจะคืนคำได้ สุดท้ายด้วยวัยเพียง สิบหก ปี นางก็ย่างเท้าเข้าสู่วังหลวง เป็นกำลังสำคัญให้แก่พระองค์ ผู้อื่นอาจจะมองว่านางเสียสติ จึงได้คิดแต่งให้ชายที่ไม่ได้รัก ใช่ เขาไม่ได้รักนางอย่างชู้สาว แต่รักนางราวกับแก้วตาดวงใจ ทนุถนอมนาง ไม่ต่างจากไพ่จวิน เกอเกอ เดิมทีนางตั้งใจจะรั้งอยู่ในวังชั่วชีวิต อุทิศตัวเพื่อช่วยคนคานอำนาจ กับอดีตเจ้าฮองเฮา เขาแซงทำเป็นโปรดปราน แล้วเลื่อนขั้นให้นางขึ้นไปเรื่อยๆ เฝ้าระวังเภทภัยทุกอย่างมิให้กล้ำกลาย นางกำนัลทั้งหลาย ล้วนเป็นคนของเขา รอบตำหนักยังมีองครักษ์ เงา เฝ้าอารักขา วางแผนร่วมกัน ว่าจะเลือกสตรีที่ไม่มีฐานอำนาจทางการเมือง ขึ้นมาสักคน จากนั้นฮ่องเต้จะพระราชทานเชื้อพันธุ์มังกร ให้สตรีผู้นั้น ครั้นอีกฝ่ายให้กำเนิดพระโอรส พระองค์จะมอบให้นางเป็นพระมารดาเลี้ยง ดูแลองค์ชายน้อย จนเติบใหญ่ สุดท้ายตำแหน่งองค์รัชทายาทย่อมตกแก่เด็กคนนั้น ชีวิตของนางในวังหลังก็จะมั่นคง แผนที่พวกเขาร่วมวางกันดำเนินไปได้ด้วยดี รอเพียงแค่ประสูติการเท่านั้น แต่มนุษย์ธรรมดาหรือจะสู้ลิขิตฟ้า เมื่อเว่ยมี่อิง บุตรสาวจากจวนแม่ทัพไร้พ่าย ก้าวเข้าสู่วังหลัง แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยง การแข่งขัน แย่งชิง ถึงขนาดทำตัวเองให้อัปลักษณ์ ปล่อยข่าวเสียหาย ว่าเสียโฉม แต่ในเมื่อสวรรค์ไม่เป็นใจ ไฉนเลยจะสามารถหลีกเลี่ยงบุพเพครั้งนี้ได้ เมื่อฮ่องเต้ สามารถกำจัดภัยร้าย ต่อแผ่นดินอย่างตระกูลเจ้าได้สำเร็จ แต่งตั้งเว่ยมี่อิงขึ้นเป็นเว่ยฮองเฮา พี่ชายมีสตรีที่คู่ควรอยู่เคียงข้าง นางก็สามารถจากมาได้อย่างสบายใจ เพียงอาศัยฎีกาขอพระราชทานอนุญาตออกบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสวดมนต์ให้บ้านเมืองที่เพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์ก่อกบฏชื่อเสียงของนางยังเลื่องลือไปไกลได้เชิดชูหน้าตาวงตระกูลโดยไม่ต้องแต่งออกไปกับบุรุษใดอีกแค่นี้นางก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ลูกกตัญญูโดยสมบูรณ์บางทีสวรรค์อาจเห็นใจจึงดลบันดาลให้นางเลือกทางนี้เพราะหากไม่ก้าวออกมาจากวังหลังวันนั้นตัวนางที่เป็นคุณหนูแห่งจวนอัครเสนาบดีย่อมต้องแต่งออกไปให้บุรุษสักคนที่คู่ควรแม้ไม่ต้องการแต่ฐานะและชื่อเสียงของตระกูลกลับไม่อาจปล่อยให้นางปฏิเสธ เดิมทีนางคิดเพียงแค่จะท่องเที่ยวจากเหนือจดใต้ อยากไปยังที่ที่เขาเคยเขียนจดหมายบอกไว้ทุ่งกว้างกว้างใหญ่ทางใต้สายน้ำและทิวทัศน์สองข้างทางในเจียงหนานหรือภูเขาน้ำแข็งสูงใหญ่ ทางเหนือนางตั้งใจจะไปดูด้วยตาของตัวเองแต่เมื่อเริ่มเรียนรู้วิชาแพทย์ได้ทำแผลรักษาให้แก่ทหารที่บาดเจ็บคราตามเสด็จไปรบกับแคว้นหานเป่ยเมื่อสองปีก่อนหัวใจของนางก็เริ่มเปลี่ยนไป เป้าหมายที่เคยเลือนรางว่างเปล่าเด่นชัดขึ้นนางอยากจะศึกษาหาความรู้แล้วช่วยเหลือผู้คนเสียงกระแอมข้างๆทำให้ไปเพ่ยฟางหลุดออกจากภวังค์นายพรานคนนั้นหายดีแล้วใช่หรือไม่น้ำเสียงของเขายังคงทุ้มต่ำแฝงด้วยไอเย็นนางเพียงพยักหน้าไม่ได้เอื้อนเอ่ยออกไปเช่นนั้นพรุ่งนี้คงต้องเดินทางแล้วเจ้ารีบกลับไปพักผ่อนเถิดหากไม่เพราะนั่งใกล้กันนางคงไม่มีทางได้ยินถ้อยคำแผ่วเบาเจือความห่วงใยในตอนท้ายดวงตากลมโตเบิกกว้างอย่างตกตะลึงปากเล็กๆเผยอค้างอย่างลืมตัวท่าทางตกอกตกใจเป็นหนักหนาของคนตรงหน้าทำให้อีเหิงเย่ต้องผินหน้าหนีสตรีประหลาดผู้นี้ไม่ควรให้ความใส่ใจจริงๆท่านนางเอื้อมมือมารั้งแขนเสื้อเขาไว้ไม่ยอมให้ลุกหนี เมื่อกี้ท่านว่าอย่างไรช่วยพูดใหม่อีกครั้งเถิด เสียงของนางติดจะว้าวอนริมฝีปากที่เคยอ้ากว้างเม้มแน่นท่าทางรอคอยเหลือประมาณข้าบอกว่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้เอ่ยจบก็เตรียมจะสะบัดแขนเสื้อจากไปไม่คาดสตรีหน้าหนายังรั้งไว้ไม่ยอมปล่อยเขาก้มลงถลึงตามองแต่นางหาได้สะทกสะท้านไม่ดวงตากลมโตใสกระจ่างนั้นจ้องมองมาอย่างรอคอยข้าหมายถึงประโยคหลังท่านว่าอะไรนะข้าได้ยินไม่ชัด หูหนวกเขาขึ้นเสียงใส่นางแล้วสะบัดชายเสื้อเดินหนีไม่คาดสตรีผู้นี้ยังคลานเข่าตามมาดึงไว้คนหนึ่งดึงคนหนึ่งกระชากท่าทางอเนจอนาถเหลือจะกล่าวหญิงม่ายอยากตายหรือไงข้าบอกให้ปล่อย ไม่ นางส่ายหน้าอย่างดื้อดึง จนกว่าท่านจะเอ่ยประโยคนั้นให้จบ เขาแค่นเสียงออกมาหนึ่งคำ แล้วจึงดึงเข็มเงินเงางามออกจากอกเสื้อ มิทันได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใด อีกฝ่ายก็ยอมคลายมือออกจากแขนเสื้อของเขา แต่โดยดี ไป๋ไพ่ฟางแค่นเสียงใส่เขา แล้วหันกลับไปอุ้มพิน บุรุษป่าเถื่อน หญิงม่ายไร้ยางอาย เกาะแกะบุรุษไม่เลือกหน้า หญิงสาวหันกลับมามองเขาตาขวาง เมื่อเห็นแววตามีชัยของอีกฝ่าย จึงรีบเปลี่ยนท่าทางเป็นไม่อีนังคังขอบ เอ่ยตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเรียบรื่น กังวานใส หญิงม่ายอย่างข้าหรือจะมีสิทธิ์เลือก ริมฝีปากของนางยกยิ้มอ่อนโยน แต่ถึงเลือกไม่ได้ ข้าก็ไม่ขอเลือกบุรุษ อาวุโสที่แก่กว่า จะลงลงแล้ว ยังไม่มีผู้ใดเหลียวแล อีเหิงเย่ จ้องนางเขม็ง เส้นเลือดบนขมับ ปูดโปน ให้เป็นที่ตลกขบขันของคนมองยิ่งนัก เจ้าหัวเราะอะไร ท่านไม่ว่าเปล่า นิ้วเรียวสวยนั้น ยังจงใจชี้มาทางเขา เจ้ากล้าหรือ แต่ข้าก็ทำไปแล้ว กิริยาท่าทางลอยหน้าลอยตา เกิดมานางก็เพิ่งจะเคยทำ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งสนุก เมื่อเห็นอีกฝ่ายแทบจะเต้น เราๆเหมือนเด็กน้อยถูกขัดใจ ดี ข้าอยากจะรู้นักว่ายาหัวเราะที่ข้าปรุงขึ้นมา จะช่วยต่อเสียงหัวเราะให้เจ้า ได้อีกกี่ชั่วยาม ไป๋ไพ่ฟางรีบยกพินขึ้นมาบังหน้า พลางก้าวถอยหลัง ท่าน ท่านอย่าทำอะไรบ้าๆนะ นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า รู้ดีว่าบุรุษผู้นี้ไม่เคยเห็นใจผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรี หรือคนชรา ดูหน้าเจ้าสิ ดีใจมากใช่หรือไม่ที่จะเป็นผู้ทดลองคนแรก นางขยับจนสุดทาง ด้านหลังเป็นผนังกระท่อม ท่าน ท่านมันหมอโรคจิต ไร้ยางอาย อ๋อ ใช่ใช่ เขาพยักหน้าตอบรับ เจ้าเพิ่งรู้เหรอท-ท่าน ท่านแกล้งข้า อย่าหวังว่าจะได้ดื่มชาสามวัน นางรีบยกข้อเสนอ ที่ได้เปรียบขึ้นมาต่อรอง อีกฝ่ายเพียงเผยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม งั้นข้าจะลองดูว่า ร่างของเจ้าสามารถต้านพิษ ผดผื่นคันได้ยังไง ยิ่งนึกถึงฤทธิ์ยาในครั้งก่อน ก็ยิ่งหวาดกลัวลนลาน ใบหน้าของนางก็ยิ่งซีดเผือด จนแทบจะทุ่มพินรัก ใส่เขา ทว่ายังไม่มีผู้ใดได้ขยับ นกพิราบตัวหนึ่งก็บินฝ่าความมืด ตรงเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ของข้า นางรีบวางพิน หันไปคว้าผู้มีพระคุณ นกตัวน้อยพยายามกระพือปีก หนีอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่นางกลับจับไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย หนึ่งคนหนึ่งนก ยื้อกันไปมาทุลักทุเล แต่อีเหิงเย่ไม่ใช่คนเส้นตื้น เพียงปลายตามองท่าทางอเนจอนาถของอดีตหวงกุ้ยเฟยแล้ว ถอนใจคล้ายปลงสังเวช ช่างเถอะ เอาไว้ลองวันหน้าก็แล้วกัน ส่งมันมาให้ข้านางรีบพยักหน้ารับไวๆ ที่แท้เป็นจดหมายของท่านหมอนี่เอง เสียมารยาทแล้ว เอ่ยจบก็ประคองนกไว้ ในอุ้งมือยื่นส่งให้เขา ชายหนุ่มเพียงขึงตาใส่ เมื่อเห็นท่าทางประจบประแจง ที่แตกต่างจากริมฝีปากคม ก่อนหน้าราวกับฟ้ากับเหว ครั้นกำลังจะเริ่มแกะจดหมายออกอ่าน นกพิราบอีกตัว ก็บินฝ่าความมืด ตรงมาหาสตรีตรงหน้า ความจริง ข้ารอจดหมายจากเกอเกอ หาได้คิดแย่งนกกับท่านไม่ นางเอ่ยแก้เกอออกไปด้วยใบหน้าเรียบเฉย ไม่มีแววละอายที่แย่งนกของเขาไปเมื่อครู่ สักนิดเดียว ต่างคนต่างอ่านจดหมาย จากนั้นจึงเงยหน้าขึ้นมาสบตาอีกฝ่าย ท่านพูดก่อน เพราะร่ำร้อง ขอตามเข้ามา อย่างไรก็ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายก่อน น้ำเสียงของเขามั่นคง ข้าต้องไปเจียงหนาน อ้อ นางพยักหน้ารับคำในลำคอ หากเจ้าจะไปเมืองหลวง ข้าจะให้คนคุ้มกันไป มิต้อง เพราะข้าเองก็จะไปเจียงหนาน เช่นกัน จบตอนที่ สามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ